ฟังจากอธิบดีกรมควบคุมโรคยืนยันจากการแถลงเมื่อวานนี้ว่า
ยังไม่เคยมีใคร
ยังไม่มีใครเสียชีวิต
จากการฉีดวัคซีน
ท่านยืนยันอย่างนั้น
ค่ะ
ที่สระแก้วน้องไบรท์
ค่ะ
หนุ่มอายุเพียงยี่สิบหกปีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฉีดวัคซีนเข็มที่สอง
ฉีด ซึ่งเข็มหนึ่งเนี่ยเห็นนักข่าวของเราบอกว่าเป็นซีโนแวคเข็มสองเป็นแอสตราก็คือเป็นสูตรไข้นะคะ
แล้วเป็นยังไง
ปรากฏว่าเสียชีวิตค่ะ ไปฉีดเข็มสองกลับมาบ้าน พ่อบอกว่าผู้ตายเนี่ยบ่นว่าปวดแขนตรงที่ฉีด พอตกกลางคืนประมาณสักตีสี่ไข้ขึ้นสูงนะคะ ก็โทรเรียกรถฉุกเฉินมารับตัวผู้ตายไปโรงพยาบาล จนกระทั่งเสียชีวิตระหว่างรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละค่ะ
ก็คืออีกวันเดียวเนี่ย
ใช่ ครอบครัวก็เลยติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพิ่งจะไปรับวัคซีนแอสตราเป็นเข็มที่สองมา แล้วลูกชายเนี่ยเพิ่งจะอายุ ยี่สิบหก คุณพ่อบอกออกกำลังกายเป็นประจำตรวจสุขภาพประจำปีก็ไม่มีโรคประจำตัว
แต่ประเด็นที่คาใจตรงนี้ว่าเด็กก็ไม่ได้ป่วย ก็ก่อนฉีดก็ หลังฉีดก็ปกติที่ว่าบ่นว่าปวดแขนแล้วกินยาพาราแล้วก็ไปนอนพักผ่อน ในช่วงนี้ช่วงไข้ขึ้นแล้วเด็กช็อกหมดสติไป ก็ยังคาใจอยู่ครับเนี่ย
อ๋อก็เลยส่งมาผ่าพิสูจน์
จุดนี้จุดเดียวประเด็นนี้ประเด็นเดียว
นี่ฮะส่วนที่สงขลาครับท่านผู้ชมครับ เป็นสาวทำงานไปรษณีย์หาดใหญ่นะฮะอายุเพียงห้าสิบสองปี ฉีดแอสตราเซเนกา แล้วก็หลังจากนั้นหลังจากที่ฉีดไป ท่านเสียชีวิตใช่ไหม
ก็เป็นสูตรไข้เหมือนกันนะคะท่านนี้คือเข็มแรกเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมฉีดซิโนแวคแล้วเข็มสองเนี่ยฉีด สิบหก สิงหาเป็นแอสตราเซเนกาค่ะ ทีนี้พอหลังจากฉีดเนี่ย ก็คือเริ่มมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวและแน่นหน้าอกนะคะฉีด สิบหกเอามาเสียชีวิตวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคุณหมอโรงพยาบาลหาดใหญ่ชันสูตรแล้วบอกว่าเสียชีวิตจากเส้นเลือดในสมองแตกค่ะ ซึ่งคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นผลมาจากการป่วยสะสมคือนั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ฉีดเป็นเข็มสอง
กรณีที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ยญาติไม่ได้ติดใจนะฮะ
ค่ะ
ญาติไม่ได้ติดใจเมื่อวานนี้ก็นำเสนอไปตอนท้ายรายการก็เป็นกรณีที่ศรีสะเกษใช่ไหมน้องไบร์ทครูนาฏศิลป์น่ะ
ค่ะ ใช่
อันนั้นเนี่ยก็คือ
อันนั้นก็สูตรไข้เหมือนกันค่ะ
เออก็คือไปฉีดซิโนแวคมาก่อน
อืม
ก่อนจะไปฉีดแอสตราเมื่อยี่สิบห้าสิงหา
แต่ว่าท่านนี้เนี่ยคุณครูนาฏศิลป์เนี่ยมีโรคประจำตัวด้วยคือความดันเบาหวานแล้วก็โรคไตนะคะส่วนอีกรายหนึ่งที่เมื่อวานเราเล่าไปก็คือที่พัทลุงนี่ก็ยังหนุ่มอยู่เลยอายุ ยี่สิบสอง นะคะเข็มแรกเนี่ยฉีดไปต้นเดือนสิงหา แล้วก็ ยี่สิบหก สิงหาช่วงบ่ายฉีดแอสตราก็คือเป็นสูตรไข้ ก็กลับมาบ้านห้าทุ่มกว่าๆชักหมดสติเอาส่งโรงพยาบาลเที่ยงคืนเสียชีวิตนะคะ ญาติก็ติดใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะวัคซีนหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวรอดูการตรวจสอบและยืนยันผลออกมาแต่แน่นอนณขณะนี้ ต้องรอก่อนนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่างที่ผมย้ำมาตลอดว่าหลังจากฉีดวัคซีน มันต้องรอการยืนยันผล
อืม
ได้รับเงินเยียวยาอย่างเสียชีวิตเนี่ยสี่แสนบาท
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับที่ระยอง เป็นกรณีหญิงอายุสามสิบเอ็ดปี ฉีดวัคซีนที่นี่เนี่ยเป็นกรณีซิโนฟาร์มนะฮะ
ใช่เป็นโควต้าของบริษัทที่เธอทำงานอยู่แล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมคะพอฉีดแล้วสามีเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปนี้นะคะบอกว่าเหมือนกับภรรยามีอาการหลอนนะคะ
ไปไหน ฮะ
เหมือนเห็นคนเข้ามาในบ้าน
ไหน
เนี่ยจุ่มมันอยู่เนี่ย
อืม
ลุกลี้ลุกลนเดินไปเดินมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ปวดหัวมาก
ไปละ
เข้าโรงพยาบาลนะคะสุดท้าย
ไปไหน
กี่นี่
แล้วก็ที่สุดคือเธอเสียชีวิตค่ะ
ฮะ
นี่คืออาการนี่คืออาการก่อนที่จะไปโรง
ล่าสุด
เดินทำไม
พยาบาล
แล้วไปอยู่ใน ไอ ซี ยู โรงพยาบาลสองสัปดาห์
ใช่สามีติดใจนะคะซึ่งทางคุณหมอเนี่ย รับตัวเข้ารักษาแล้วหลังจากนั้นคือเริ่มทรุดหนักไม่ตอบสนองคล้ายๆกับเจ้าหญิงนิทราคุณหมอแจ้งว่าเป็นเพราะสมองบวมค่ะ
ธรรมดาครับเป็นหวัด แต่ก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนก็คือว่า เขา
สุดท้าย
เสีย
ตา
เสียชีวิตลงเมื่อวานนี้นี่เอง
ชีวิต ค่ะ
ตามองไม่เห็นนิดๆหน่อยๆตาฟางครับ
แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ ล่าสุด ช่วงเช้าที่ผ่านมา ในส่วนของสามีก็นำร่างกลับมาไปเป็นกุศลใช่ไหม
ค่ะ
สามีระบุว่าแพทย์บอกว่าเหตุของการเสียชีวิตเกิดจากโรคประจำตัว
ว่าฉีดได้ เป็นของอะไรซีโนฟาร์ม
ทั้งที่สามีก็ติดใจเพราะเธอไม่เคยมีโรคประจำตัว
พยาบาลบอกว่า ไม่เป็นไร
ถึงขั้นจะต้องมาเสียชีวิตเฉียบพลันแบบนี้
ไม่มีผลข้างเคียงไปฉีดได้เลยเสียดายเขาแจ้งว่าแล้วเราก็ไปฉีด
แล้วมันก็มีอาการหลังจากฉีดวัคซีนเพียงไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย